พอเรามาถึงโรงแรม Hampton ในเมืองบูดาเปสต์แล้วนะคะ นี่ค่ะ กำลังเช็คอิน เห็นไหมคะในล็อบบี้ ก็สวยค่ะ นะคะ ดูด้านนี้ค่ะ เช็คอินเรียบร้อยนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวจะขึ้นไปที่ห้องพัก วันนี้ได้ห้องพัก สามร้อยสิบสอง ค่ะ รอขึ้นลิฟต์ โรงแรมเขามีทั้งหมดหกชั้นนะคะวันนี้พวกเราจะพักที่ชั้นสามค่ะแล้วนะคะห้องพักพวกเราห้องที่สามร้อยสิบสองค่ะไปเดินไปด้านนี้นะคะ ดูทางเดินไปห้องพักของพวกเรานะคะ ระหว่างทางเดิน พื้นที่ทางเดินนี่ค่ะเขาก็ปูพรม สีสันสวยงาม ห้องเราอยู่ตรงไหนเนี่ย ดูค่ะ นี่มาถึงแล้ว ห้องสามหนึ่งสองนะคะถึงแล้วค่ะห้องสามร้อยสิบสองนะคะ ดูเข้าไปข้างในค่ะเป็นยังไง นี่ ห้องพักของพวกเราในค่ำคืนนี้นะคะ ดูเข้ามา ตรงนี้ก็เป็นเป็นไม้ปูพื้นแต่ด้านนี้เป็นพรมนะคะ มีเตียงสองเตียงค่ะ เป็นห้องที่ไม่สูบบุหรี่ ดูเขาจัดไว้ต้อนรับแขกนะคะ บูดาเปสต์ นะคะ ช่วงนี้ยังมืดอยู่ค่ะด้านนอกมองไม่เห็นอะไร ชมเฉพาะในห้องนี่แหละค่ะที่มีไฟ นะคะ ตรงนี้เป็นเคาน์เตอร์เครื่องดื่ม ชากาแฟมีน้ำเปล่า ให้ด้วยสองขวดนะคะ ดูด้านนี้ค่ะ ห้องน้ำ ห้องน้ำก็ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ ก็เป็นห้องอาบน้ำ ตรงนี้นะคะ เป็นห้องส้วมตรงนั้นเป็นอ่างล้างมือล้างหน้า นะคะ ห้องก็ไม่ได้เล็กได้ใหญ่มากเกินไปค่ะก็ถือว่าโอเค ส่วนที่ห้อยแขวนเสื้อผ้าก็จะประมาณนี้ไม่ได้เป็นตู้นะคะ นี่ค่ะ ที่โรงแรม Hampton by Hilton ในเมือง บูดาเปสต์ ประเทศฮังการีนะเดินเข้ามาภายในตรงนี้เป็นล็อบบี้นะคะส่วนด้านนี้เขาจัดเป็นห้องอาหารนะคะมีโต๊ะมีเก้าอี้ตั้งเรียงรายอยู่นะคะส่วนเคาน์เตอร์อาหารและเครื่องดื่มเขาก็จัดไว้ด้านนี้นะคะ นะคะฝั่งนี้ก็จะเป็นชากาแฟ มีนมด้านโน้นนะคะ เครื่องทำกาแฟน้ำร้อน อันนี้ก็เป็นชาชนิดต่างๆนะคะ ดูด้านโน้นค่ะ อันนี้ก็จะเป็น นมชนิดต่างๆ เขาเขียนบอกไว้นะคะ อันนี้เครื่อง ทำกาแฟ ช็อกโกแลตอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็น้ำร้อนอยู่ในเครื่องนี้เลยนะคะ ส่วนด้านนี้นะคะ อันนี้เป็นขนมปัง เครื่องปิ้งขนมปัง แล้วก็มีขนมปังชนิดต่างๆ เลือกรับประทานได้ค่ะ ฝั่งนี้เป็นเบคอน เป็นไข่คน ไข่ต้ม ไส้กรอก อู้ อาหารเหล่านี้ไม่รู้ชื่ออะไรนะคะ ไม่ได้ชิมด้วย มาดูฝั่งนี้ นะคะ ด้านโน้น นั่นเป็นฟรุตสลัดและผลไม้สดนะคะ ถ้วยจานช้อนกระดาษทิชชู่ นะคะผลไม้สดที่ตัดไว้แล้วก็มีที่หมดไปแล้วก็มีนะคะ แต่อันเนี้ยสังเกตไหมคะ ดีงามค่ะ ไม้จิ้มฟัน <laughs> เนี่ย เออดีดีดีค่ะ ซึ่งอันเนี้ยบางโรงแรมเขาไม่มีนะคะ แต่เพิ่งมาเห็นที่โรงแรมแฮมตันในเมืองบูดาเปสต์ประเทศฮังการีนี่แหละค่ะอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูเคาน์เตอร์ถัดไปค่ะ ว่าเขามีอะไรบ้างนะคะ เคาน์เตอร์ถัดมาค่ะ พวกนี้เป็นอาหารอาหารเย็น <laughs> นะคะ เป็น มีซาลามี่ มีไส้กรอก มีแฮมต่างๆนะคะ ด้านนี้ ก็เป็นผัก เป็นชีส เป็นโยเกิร์ต นะคะ อันนี้ก็เป็นโยเกิร์ต อันนั้นก็เป็นขนมปัง มีทั้งที่ไม่หวานแล้วก็ที่หวานนะคะ อ่ะ เดี๋ยวไปดูเคาน์เตอร์ด้านโน้นมีอะไรอีก ฝั่งนี้เป็นคอนเฟลกนะคะ นี่ค่ะ ก็เป็นแยมชนิดต่างๆ ตั้งเรียงรายไว้ตรงนี้ แล้วก็อันนี้คือเครื่องทำวัฟเฟิลค่ะ เห็นไหมคะ เครื่องทำวัฟเฟิล แล้วก็มีแป้งนี่ค่ะ เขาเตรียมไว้ละ เห็นไหมคะ มีสองเครื่องเลย ดูด้านนี้ มีอะไร เมล็ดธัญพืชต่างๆ เนี่ย แอปริคอตแห้ง เม็ดทานตะวัน เม็ดฟักทอง นี่ค่ะ คือบรรยากาศภายในห้องอาหารเช้าบุฟเฟ่ของโรงแรมแฮมตัน ในเมืองบูดาเปสต์ ประเทศฮังการีค่ะ